สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ การงานการเงินความรักของราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนถึง 15 พฤษภาคม การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะ ดูเป็นความเพลิดเพลินดูเป็นแนวทางเนาะ การงานการเงินของราศีเมษลัคนาเมษในช่วงระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 27 เมษายนนะคะ มีแนวโน้มเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ในช่วงวีคนี้นะคะ ราศีเมษลัคนาเมษค่ะ จากที่แม่หมอเห็นไพ่10 ใบนะตรงหน้านี้นะคะ รู้สึกว่า ไพ่การงานการเงินและความรักของคุณทั้ง3นะคะ ความรักจะเด่นเนาะนะคะ ในวีคนี้ ความรักจะเด่น เนื่องจากว่า สถานการณ์ของคุณรู้สึกตึงเครียดหรือเปล่านะคะ สถานการณ์ในเรื่องของความรักของคุณ เหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่ใจดีหรือว่าเป็นคนที่อะไรก็ได้ คุณไม่อะไรมากมายอยู่แล้ว แต่คุณมีความสุขพร้อมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามี9ถ้วยเข้ามา 3ดาบตอนนี้อยู่ ตรงกลางใจหลักเลยนะคะ บางท่านอาจจะมีความผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษ 3ดาบเข้ามาค่ะ 3ดาบตรงนี้ สถานการณ์คุณช่วงนี้คุณกับคนรักของคุณอาจจะไม่ได้คุยกันก็ได้นะคะ เพราะมี5เหรียญขึ้นมาตำแหน่งของเป้าหมาย คุณต่างคนต่างอยู่คนละที่คนละมุมก็ได้นะคะ หรือหันหลังเนาะหันหลังให้กันนะคะ ในช่วงวีคนี้เรื่องของความรักของคุณเด่นนะคะ ที่ผ่านมาคุณเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยคุณมีความสนใจมีความรักหรือว่าคุณอาจจะสนใจใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วคุณกำลังที่จะเข้าไปจีบเขาหรือว่าคุณกำลังจะมองเขานะคะ หรือให้โอกาสกับเขานะคะ อาจจะสลับกันนะ อาจจะเป็นผู้หญิงที่อาจจะมีคนมาชอบคุณนะคะ แล้วก็คุณกำลังจะเปิดโอกาสให้กับเขานะ แล้วมี6ดาบเข้ามาในตำแหน่งของบริวาร อยู่ดีๆมันก็เกิดบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณชะงักลงนะคะ ไปต่อไม่ได้ ประมาณนั้นนะคะ ไปต่อไม่ได้เกิดมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับอยู่ดีๆก็ชะงักลงหยุดนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณไม่สามารถสานต่อไปได้ณปัจจุบันนี้คุณก็อยู่ในมุมของคุณ เพราะว่ามีแฮงแมนเข้ามาในตำแหน่งนี้นะคะ คุณเหมือนกับว่าคุณกำลังคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันหายไปอย่างนี้ทำไมเรื่องราวมันเงียบไปอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีเขาก็เปลี่ยนไปฉันกำลังแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดพลิกผันที่คุณไม่สามารถจะคาด การเอาไว้ได้นะคะ จริงๆแล้วจุดเป้าหมายก็คือว่าคนที่คุณคบอยู่หรือว่าคนที่คุณชอบอยู่เขาอาจจะมีเรื่องราวหรือว่าความลับนะคะหรือลังเล อยู่ จะเป็นตัวคุณก็ได้คุณอาจจะลังเลที่จะเข้าไปหาเขาหรือเขาไม่เปิดเผยในสถานะความจริงของเขาให้คุณเด่นชัดนักทำให้คุณยังลังเลในการที่จะคบหาเขาค่ะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนหยุดชะงักลงนะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จากคุณไปหรือห่างหายคุณไปประมาณนี้นะคะและเขาไม่บอกคุณว่าเขาไปไหน นะคะในบางท่านอาจเจอเรื่องราวแบบนี้นะเพราะว่ามีสี่เหรียญเข้ามาอีกนะคะรอบตัวในสถานการณ์ก็อาจจะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างไม่แน่ใจซึ่งกันและกันหรือว่าเก็บความลับหรือว่าไม่แสดงตัวออกมาแต่เขาก็ไม่แสดงตัวคุณก็เริ่มจะแบบไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ องค์ประกอบโดยรวมหรือว่าเพื่อนมิตรสหายคุณก็เหมือนกันนะบางทีเขาก็อาจจะมันเป็นช่วงที่ว่าคนรอบตัวคุณก็นิ่งหรือว่าในเรื่องของครอบครัวด้วยคุณก็รู้สึกว่าคุณเซฟนะคะช่วงนี้ ในใจของคุณมี8ไม้เท้านะคะคุณอยากจะสื่อสารกับเขาอยากจะพูดกับเขา คุณอาจจะเป็นความรู้สึกที่คิดถึงเขาก็ได้นะคะช่วงนี้คุณอาจจะคิดถึงเขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับเขาแต่ว่ามัน คุณก็เลยอยู่ในมุมของคุณเป็น The Moon นะคะ The Moon ก็อยากจะมีความไม่มั่นใจตัวเองเท่าไหร่นักนะคะเหมือนกับเก็บความรู้สึกเอาไว้นะคะแต่ว่าอยากจะคุยกับเขาอยากจะ ไปง้อเขาอะไรประมาณนี้นะคะความรู้สึกของคุณไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะคุณรู้สึกกลุ้มแล้วก็รู้สึกมีความรู้สึกคิดถึงหรือเปล่านะคะ เป็นพลังที่ มันเหมือนกับทรมานอะประมาณนี้ค่ะ สำหรับท่านนะ สำหรับราศีเมษบางท่านนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะบางท่านที่คุณกำลังคิดถึงใครสักคนหนึ่งประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักส่วนเรื่องของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการพูดจานะคะช่วงนี้การเจรจาสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งกันได้นะ สำหรับเรื่องของการงานก็ไปได้เรื่อยๆนะคะไม่มีอะไรไปเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูด นะคะ เกี่ยวกับการใช้คำพูดแล้วก็ แล้วก็เรื่องงานนี่คือประมาณว่า คนรอบตัวของคุณก็อาจจะบางท่านนะคะ อาจเจอสถานการณ์ว่าคนรอบตัวของคุณค่อนข้างที่จะปิดหรือว่าอยู่ในช่วง อยู่ต่างคนต่างอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของการงานเงียบไปประมาณนี้นะคะ อยู่ดีเขาก็เงียบหายไปต่างคนต่างวุ่นวายกับงานของตัวเองนะคะ ไม่ได้มาเจอกันนะ แล้วก็จะเป็นเกณฑ์แบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินแน่นอนนะคะ คุณก็อาจจะช่วงนี้อาจจะ มีเหตุต้องใช้ประมาณนี้ค่ะ ต้องแบบว่ามีเกณฑ์ได้ใช้เงินต้องระมัดระวังการใช้เงินด้วยนะคะ ในวีคนี้เนาะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ระมัดระวังการคิดมากนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนด้วย แล้วก็ พยายามปรับก่อนนะคะ ปรับเพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพจิตของเราร้อน สุขภาพจิตของเราไม่ค่อยดีนะคะ บางทีมันก็จะเกิดความเครียดขึ้นเท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าปัญหามันรู้สึกว่ามันจะทำให้รู้สึกว่า เราอาจจะไปคิดมากเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่า ไพ่ต้องการแนะนำบอกอะไรนะคะ ในวีคนี้ค่ะ ของราศีมีน ลัคนามีนค่ะ อัศวินไม้เท้ามาแล้วนะคะ อัศวินไม้เท้าคือไฟแรงนะคะ พุ่งชน เลยนะคะ แล้วก็ The Emperor นะคะ ความหนักแน่น เขาแนะนำอะไรคะ เหมือนกับว่า ก้าวดาบเข้ามาอีกนะคะ แน่นอนนะคะ ในเรื่องของความรักคุณอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณเสียใจ หรือมีเรื่องราวที่คุณลืมไม่ได้แน่นอนเลย คุณเป็น Emperor คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นเข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ การที่จะเปลี่ยนความคิดของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยากแน่นอนนะคะ คุณจะ ใช้เหตุผลแล้วก็ควบคุมอารมณ์หรือว่า ชัดเจนกับความคิดของตัวเองนะคะ ไม่มีใครที่จะบอกคุณได้นอกจากตัวคุณเอง ถ้าคุณบอกว่าใช่ก็คือใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ได้แล้วนะคะ ประมาณนั้น นั่นหมายความว่าคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงกับความคิดของคุณนะคะ ดังนั้น แล้วก็เป็นคนที่มีไฟด้วย แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะผิดหวังกับเรื่องบางอย่างที่อยู่ในใจของคุณหรือเปล่านะคะ แต่สุดท้ายแล้ว นะคะ มันมี7ไม้เท้าอยู่เบื้องหลังก็แปลว่าปัญหาทุกอย่างคุณจะสามารถแก้ไขมันได้ เพราะช่วงนี้คุณกำลังคิดอยู่แล้ว The Hangman The Moon นะคะ คุณไม่ค่อยสบายใจกับสิ่งที่เข้ามา เข้าหาคุณนะคะ บางครั้งคุณอาจจะทำเพื่อคนอื่นไปมากแต่ว่าตัวเองไม่ได้ทำให้ตัวเองอะประมาณนั้นนะคะคุณกำลังทบทวนความคิดของคุณอยู่ว่าในเรื่องของความรักก็เหมือนกันเรื่องราวบางอย่างก็เหมือนกันคุณพยายามเก็บความรู้สึกตัวเองนะคะคุณรักก็บอกว่าคุณจะบอกว่าไม่รักอะประมาณนั้นนะคะทำให้เขาจากคุณไปก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะ ทำให้ความชัดเจนมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าคุณลังเลนะคะคุณ ในเรื่องของความรักนะคะคุณลังเลดังนั้นเรื่องราวมันก็เลยทำให้คุณมีปัญหามากมายนะคะที่คุณควรจะ ไตร่ตรองและก็ ควรจะเปิดใจมากกว่านี้นะคะเพื่อที่จะเข้าไปหาเขาแล้วบอกความจริงกับเขาว่าคุณชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> แม่หมอก็อาจจะเสริมนิดหน่อยนะคะในเรื่องนี้หมายถึงว่า ขอให้คุณพิจารณาดีๆนะคะในช่วงนี้เพราะว่าคุณหนีตัวเองไม่ได้ ค่ะเดอะมูนคุณอาจจะคิดถึงเขาอยู่ณเวลานี้นะคะเพราะสามดาบเข้ามาคุณไม่แน่ชัด และเขาอาจจะไม่ชัดกับคุณหรือคุณไม่แน่ชัดกับเขานั่นเองนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับบางท่านราศีเมษลัคนาเมษที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะคะขอให้คุณ ผ่านมันไปได้และขอให้เขาชัดเจนกับคุณและคุณชัดเจนกับเขามากกว่านี้นะคะเอาละค่ะแม่หมอต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนแม่หมอ เดี๋ยววีคหน้าเรามาดูกันใหม่นะคะว่าแนวโน้มการงานการเงินความรักของราศีเมษเป็นไปในลักษณะแบบไหนอะไรเด่นกว่ากันนะคะวันนี้แม่หมอไปก่อนสวัสดีค่ะ